เมื่ออายุเรามากขึ้น เก้า สิ่งนี้ที่ควรทำแบบไม่ต้องรู้สึกผิด หนึ่ง ใช้เงินซื้อของที่อยากได้ ดีกว่าให้คนอื่นยืม เพราะเราเองก็ทำงานหนักกว่าจะได้เงินมาในแต่ละบาท อย่าเก็บไว้ให้คนอื่นยืมเลย เอามาซื้อของที่ตัวเองอยากได้บ้าง ซื้อความสุขให้ตัวเองสักหน่อย แม้ว่าเราจะมีไม่มาก ไม่ใช่ของที่แพงอะไร แต่มันก็มีคุณค่าทางจิตใจ ทำให้เรามีกำลังใจในการทำงานต่อไป สอง จงปฏิเสธคนให้เป็น อย่าเป็นคนโลกสวยที่ชอบเกรงใจคนอื่น จนปฏิเสธใครไม่เป็น เราต้องหัดปฏิเสธคนอื่นบ้าง เห็นแก่ตัวบ้างในบางครั้ง ไม่อย่างนั้นเราจะเหนื่อย ต้องมานั่งหนักใจ ลำบากใจทีหลัง อย่ารักษาน้ำใจคนอื่นมากเกินไป อย่าดีกับใครจนตัวเองต้องลำบาก เพราะคนที่อยู่กับเราในเวลาที่เราลำบากมันก็คือตัวเรา สาม ไม่รับสายในเวลาพักผ่อน คนเราก็ต้องมีเวลาพักผ่อนกันบ้าง มันไม่ผิดเลยที่เราจะไม่รับสายไม่ตอบแชทนอกเวลางาน เพราะในเวลางานเราก็ทำอย่างเต็มที่ แต่เวลาพักผ่อนเราก็ควรได้พักผ่อนอย่างเต็มที่เช่นกัน ไม่ควรมีเรื่องงานเข้ามาข้องเกี่ยวให้ปวดหัว สี่ ไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใคร ควรมีความสุขกับชีวิตให้ได้ด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องเปรียบเทียบตัวเองกับใคร อย่าใช้ชีวิตด้วยการเปรียบเทียบกับคนอื่น เพราะคนเรามีความสามารถต่างกัน อยู่ที่ว่าใครจะถนัดแบบไหน ต้นทุนชีวิตก็แตกต่างกัน อย่าไปเปรียบเทียบตัวเองกับใคร มันจะทำให้เราท้อ ให้เราคิดซะว่าโชคดีแค่ไหนแล้วที่เกิดมามีครบ สามสิบสอง มีความรู้ มีความสามารถ และทำในสิ่งที่อยากทำได้ ห้า ลาออกจากงานที่บั่นทอนจิตใจ ชีวิตคนเรามีคุณค่า เมื่อเกิดมาก็ต้องมีหน้าที่ มีสิ่งที่ต้องทำ อย่าอยู่แบบไร้ประโยชน์ไปวันๆ ถ้างานที่เราทำอยู่ มันทำให้สุขภาพจิตเราแย่ ก็ลองหางานเสริมทำ หารายได้สองทาง ถ้ามันมั่นคง ก็จงออกจากงานที่ทำให้เราเครียดซะ หก เลิกติดตามคนที่มีความคิดด้านลบ เพราะเวลาอยู่ข้างๆคนที่มีความคิดด้านลบ เขาจะทำให้เราเป็นเหมือนเขา เราจะเหนื่อยล้า หมดพลัง ไม่อยากทำอะไร แต่ถ้าเราเดินออกมาจากคนคิดลบได้ เราก็จะไม่พบความรู้สึกแย่ๆแบบนี้อีกต่อไป และถ้าเราหันมาอยู่ใกล้คนที่มีพลังบวก ชีวิตเราก็จะถูกเติมเต็มด้วยสิ่งดีๆ และเราจะมีความสุขแบบไม่รู้ตัวเลยแหละ เจ็ด จงมั่นใจในการแต่งตัว ไม่ว่ารูปร่างของเราจะดีหรือไม่ดี แต่ยังไงซะก็ควรมั่นใจในการแต่งตัว แค่เราแต่งตัวให้ถูกกาลเทศะ มันก็ดูดีในสายตาของคนอื่นมากแล้ว เพราะถ้าเรามีความมั่นใจ มันจะทำให้เราดูดีจากภายในสู่ภายนอก แปด ชมตัวเองและบอกรักตัวเองทุกวัน จงรักตัวเองให้มากๆ และมีความสุขกับชีวิตในทุกๆวัน อย่าไปยึดติดกับสิ่งที่ผ่านมา อะไรที่เคยทำผิดพลาดไป ก็ไม่ต้องไปเก็บมาคิดให้ปวดหัว ตื่นขึ้นมาแล้วบอกรักตัวเองทุกเช้า ชมตัวเองหน้ากระจกทุกวัน ว่าเราเป็นคนเก่ง เราเป็นคนดี เท่านี้เราก็จะเป็นคนที่โชคดีและมีความสุขแล้ว เก้า ออกจากโลกโซเชียลบ้าง เพราะการอยู่กับโลกโซเชียลเกินไป บางทีมันก็ไม่ได้ทำให้เรามีความสุขมากขึ้นเลย บางคนเครียด คิดมาก เพราะเจอแต่ด้านลบของโซเชียล เพราะฉะนั้นจงออกจากโลกโซเชียลบ้าง อาจจะเป็นการออกไปเที่ยว ฟังเพลง ทำกิจกรรมต่างๆกับครอบครัว จะได้ผ่อนคลายอารมณ์ และจะทำให้ชีวิตรู้สึกดีขึ้น